พี่น้องจ๋ามื้อนี้ป้าเพิ่นกาแล้วจากงานบุญนะจ้าก็มาเฮือนน้องทรายเพิ่นกสิพาเพิ่นทัวร์อ่าคฤหาสน์อันหกอือเยอะเออหยะเนาะพี่น้องเนาะมีแต่หญ้าเนาะตอนนี้เพิ่นสิพาไปเบิ่งงัวพี่น้องจ๋านี่คฤหาสน์ของเฮานี่คือหลังบ้านเด้อจ้าเดี๋ยวผู้ข้าสิถ่ายข้างหน้าบ้านให้เบิ่งเนาะเจ้าค่ะ ตอนนี้ก็จะหกหกที่เห็นนี่คือต้นกล้วยตานีเด้อพี่น้องเจ้าค่ะผู้ผ้าปลูกไว้เฮ็ดบายสีนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของหลังบ้านเนาะจ้า เนี่ยป้าเพิ่นกับเสื้อแดงหันหน้ามาหน่อยจ้าสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
เออ นี่ป้านะจ๊ะจะพาดูคอกวัว จะพามาดูบักก้อนคำ
นี่ได้หญ้าหัวหญ้าหวานด้วยนี่ที่เขาเฮ็ดน้ำโคกน่ะ
แต่หญ้ามันขึ้นรกมาก
มาเร็วมาเร็ว
ก้อนคำลุกขึ้นมาหน่อย ป้าปานมาดูแล้วเนี่ย
มาเร็วก้อนคำแล้ว
ก้อนคำครับ
ลุกลุกลุก
เนี่ยลุกแล้วลุกแล้วอ้าวก้อนคำลุกมาลูกเอ้ยนี่วัวสิบเจ็ดวันนะจ๊ะ วัวสิบเจ็ดวันก้อนคำ
ก้อนคำมานี่เร็ว
ขี้มันก็ยังไม่ได้ออก แต่คอกวัวนี่จะไม่ให้มีขี้เลยนะ ต้องเก็บทุกเช้าจ้ะเพราะต้องออกไปวันนี้ก็ขายไปห้ากระสอบ เราอยู่ข้างหน้าเขาจะมาเอาวันไหนไม่รู้ ขี้วัวตั้งแต่เลี้ยงวัวมาขายขายขี้วัวยังไม่ได้ใช้เงินนะคะ เก็บอย่างเดียว มันได้กลิ่นแปลก ทองกวาวอย่าดื้อนะลูก
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ใหญ่ไหม
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ทองกวาวทองกวาวอย่าลูกอย่าแม่มึงนะนี่
มันมันมันโมโหเป็นไผ
เออเออเออมันจะดี
ว่าแม่มันเฮ็ดบ่เป็นหยังนะ
ถ้าแม่ไม่เป็นไรแต่คนอื่นนะมันมันแปลกกลิ่น
อย่าเฮ็ด
ทองกวาวตอนนี้ท้องแปดเดือนนะคะ
อย่าเฮ็ดนะเสียนเฮ็ดมันยังบ่ได้นะมันมันฟัง
ต้องมันฟังค่อยคนเดียวอีนี่นะอีทองกวาวเนี่ย
แต่มันบ่เข้าใจแต่อีนี่ถ้าบ่มีลูกมันฟังเสียนเนี่ย
เออ แต่ตอนนี้อีนี่ก็อยากห่วงลูกหน่อยนิดนึงจ้ะ
อีนี่มาเฟียเลยนี่
ใหญ่บ่
โอ้
ดูในรูปเหมือนไม่ใหญ่ขนาดนี้บ่
ปั่นมันออกมาได้อุ้มสามคนน่ะ
ลูกลูกมันสิบเจ็ดวันนะก็ให้ดูสิก้อนคำนะสิบเจ็ดวัน
ยกตีนกุฏิดู
อีนี่ก็โมโหร้ายเหมือนกันนะ พี่ปาน
รายการอีนี่ยาพ่อเอาอยู่คนเดียวไม่ได้เลยตั้ง
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อแหม
จะร้องของจะร้องของ
มันแปลกกลิ่น
แม่มันบ่อยากบ่เอาแล้ว
ก็ยังกลัววันนั้นมันไล่ซนค่อยนะพี่ปานเนี่ยอย่าดื้อสิลูกพวงทอง ดื้อไม่ได้นะ
พวงทองสุดสวย
มันไม่มีกล้วยให้มัน
มันก็บ่ฟังเลย
พวงทองสุดสวย พี่ปอ
บอกแล้วว่ามัน
มันแปลกกลิ่น ปกติคนเลี้ยงนะมันก็ยังอยากโมโหเลยเพราะมันห่วงลูก มาออกมานี่เร็วก้อนคำ
อ่าเจ๊น้ำมาลูกเจ๊น้ำโอ้แม่มัน
ออกมาแม่มันตันไปหมดแล้วน่ะ
ตัวใหญ่มาก
อ่า
บ่เคยเห็นใหญ่บ่เคยเห็นใหญ่แบบนี้นะ
ทำไว้
เหรอไอ้อย่าไปนะมันเดี๋ยวมันก็ออกมาเอง
วัว
เปลี่ยนน้ำให้มัน ออกมาหน้ามันกรอบน้ำแล้ว ก้อนคำมาลูกมาออกมาด้วย
ปกติอีนี่มันจะเชื่องนะเนี่ยทองกวาว
ออกมา ก้อนคำ ก้อนคำครับ
เนี่ยไม่อยากให้แม่จับอีกนะเล่นตัว
ก้อนคำมา อ่าพอแล้ว มาเร็วว่ามันอยากออกมาแมนไม่ออก มาเร็ว
แม่มันแม่มันห่วงลูก
ก้อนคำมา
มันดีมันมันมันเอาเอาขากั้นลูกไว้
เออ
แม่มันไม่อยากให้ลูกมันออกมามันกลัวลูกเป็นมึงไม่ต้องกลัวหรอกพวงทองเขาไม่ทำอะไรหรอกเขารักลูกมึงจะตาย
ก้อนคำมาหาพ่อเร็ว
มาเร็วมาเร็วมา
ก้อนคำมา
ตอนกลับมาเร็ว
มาเร็วลงมา
ตาตาตา
พวงทอง
มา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  มาเร็วมาเร็วหลังมา
โอ้แข้งขานะ
ใหญ่ไหม
โอ้นี่ขนาดมันเกิดลูกแล้วนะนี่ท้องมันยัง
เออ มันยังอ้วนเลยใช่ไหม
อืม
มีแต่คนบอกว่ามันอ้วนมันอยู่ที่คนเลี้ยงใส่ใจคุณ
ดูดูดูต้นขามัน
อืม
ใส่ใจไหนไปทำงานยังเกี่ยวหญ้ามาให้อีก
เออ มีการเล่นจระเข้ฟาดหาง
เออ อีนี่ชอบดีด
อีน่ามันดีดเก่ง
เออ
เล่นจระเข้ฟาดหางเลยนะวัวบ้านนี้
นี่ไง
งัวห่วงลูกพี่น้องจ๋า
ใหญ่มากเลย
มาแล้วไอ้ก้อนคำออกมาแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วก้อนกำมาเร็ว
นี่ก้อนคำ
ขี่แล้วล่ะ
มากินหญ้าอะไร ก้อนคำ
แล้วมือหนึ่งมือหนึ่งจะขี่จะกองอ่ะนั่น
ใช
เอ่อ
ขี้เยอะมาก
เออ
นี่ไงข้างหลังเนี่ย
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
นี่ไงที่
ของนาบี้จัน
ของตูบี้นะ ตอนนี้แกบวชเป็นพระแล้วนี่ข้างหลังนี่แกต่อไปนี่แกจะขาย
จากไหนจากจากไห้นั่นเนาะ
จากนี่จนสุดนู้นเลย
นี่นี่นี่
ติดต้นโพ
ต้นบักตูม
จากต้น
มันบอก
ต้นบักตูมถึงถึง
มะตูมเนี่ยเขาจะขาย
บอก
ต้นโพต้นที่สอง
อืม
พูดถึงต้นไม้นะ ที่
บอกกล้าเอาดอก เอาเฮ็ดจังไหนต้นโพ
เออคิดเหมือนกันเลย
ต้นโพมันอยู่มีมีของ
อันนี้ก็คือที่เนาะพี่น้อง
ไอ้นั่นอยู่นะ
ที่ที่เราเลี้ยงวัวนะพี่น้องเจ้าขานี่
เจนมีเงินเจนเอา
ก็จะรกนิดนึง
บอกมาดีๆแล้ว
นั่นแหละ
ที่เราเลี้ยงวัวนี่หลังบ้านเด้อพี่น้องเจ้าขาเดี๋ยวผู้ข้าสิพาไปให้เบิ่งทางหน้าบ้านกับสิหกหกจักหน่อยเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อเจ้าค่ะงานกับสิหกเออพาป้าไปดูต้นโพหลังบ้านนะคะ นะคะต้นโพหลังบ้านเวลาเอ่อค่อยเหนื่อยใจพี่น้องเจ้าขามีเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจเนาะพี่น้องเนาะหรือว่ามีเรื่องบ่สบายใจค่อยก็สิมาจมปากจมคอแล้วก็เรื่องราวมันอย่างมันก็สิดีขึ้นเงินคำก็สิไหลเข้ามาเองพี่น้องเจ้าขาหรือว่าปัญหาที่เฮาทุกข์ก็สิคลายลงเนาะพี่น้องจ๋า อันนี้คือต้นโพที่เวลาผู้ข้านักอกนักใจหรือมีเรื่องบ่สบายใจพี่น้องผู้ข้าก็มักมาจมปากจมคอมาขอกับเพิ่นก็สิมีปัญหาหยังก็ตามมันก็สิดีขึ้นพี่น้องเจ้าขานี่คือต้นโพใหญ่เดี๋ยวเจ้าค่ะอยู่หลังบ้านผู้ข้าเองพี่น้องเจ้าขา เนาะต้นโพใหญ่อายุก็สองสามร้อยปีได้พี่น้องจ๋าขออนุญาตถ่ายเด้อเจ้าค่ะปู่ย่าเจ้าค่ะลูกขอถ่ายคลิปวิดีโอเป็นธรรมทานเด้อจ้า นี่คือส่วนหลังบ้านพี่น้องเจ้าขาพาดูหลังบ้านก็จะฮกฮกนิดนึงเด้อจ้า อันนี้หลังบ้านคฤหาสน์สุดสวยของวิเชียรกับพัชชานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยตานีเราอยู่หลังบ้านเนาะ ปลูกไว้เวลามีงานมีเวียกเฮ็ดบายศรีเฮ็ดพาขวัญก็จะมีกล้วยตานีแล้วก็จะมีกล้วยน้ำว้าเนาะกล้วยน้ำว้าจะออกเครือเกือบทุกต้นเลยพี่น้องเจ้าขา ออกเครือเกือบทุกต้นเลยแล้วก็พ่อปู่เรานี่ตัดไปขายหลายเทื่อแหละพี่น้องจ๋ากล้วยน้ำว้านี่อันนี้จะเป็นกล้วยตานีกล้วยตานีกำลังงามเพราะกำลังถูกฝนเนาะจ้า เนาะอันนี้ก็รีวิวบ้านไปนำพี่น้องเจ้าขานี่หลังบ้านเนาะบ้านแล้วก็บ้านบ่หลังบ่ใหญ่เจ้าค่ะบ่มีลูกบ่มีเต้าอยู่กันสองผัวเมียเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะให้ดู รอบๆบ้านนะคะ กับสีฮกฮกจักหน่อยพี่น้องจ๋า ส่วนอันนี้ก็คือทางเข้าบ้านของเฮานะเจ้าค่ะข้างหน้านี่มีลูกสองคนเห็นบ่อยู่ทางขึ้นบันไดพี่น้องอังเปา ถุงงาน นี่ลูกสาวกับลูกชายนะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ หน้าบ้านโมเดิร์นยกสูงกำลังบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยพ่ออยู่พี่น้องเจ้าค่ะพ่อได้ซุกหัวนอนเนาะเจ้าค่ะอันนี้ก็รีวิวรอบๆบ้านให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะตามคำขอของ เอฟ ซี พอดีป้าเพิ่นมาจากนครละศรีธรรมราชเพิ่นก็เลยอยากมาเบิ่งงัวเฮาเห็นแต่เฮาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก พี่น้องจ๋า เนาะก็เลยได้โอกาสถ่ายคลิปเพิ่นแล้วก็สิถ่ายคลิปรีวิวรอบๆบ้านให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะช่วงนี้หน้าฝนก็สิหกๆเพราะว่าบ้านนี่บ่ได้เอาดินลงพี่น้องจ๋าเป็นดินเก่าเป็นทุ่งนาเก่าแล้วเราก็มาปลูกบ้านใส่เลยพี่น้องจ๋านี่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 บ้านเราก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะเจ้าค่ะหน้าบ้านก็จะมีป้ายรับทำบายศรีสู่ขวัญเนาะอันหกๆนี่ก็คือดอกบานไม่รู้โรยเนาะพี่น้องเนาะหกๆเนี่ยจักหน่อยเพราะว่ามันยังได้ใช้เวียกใช้งานอยู่ผู้ค้าเลยยังบ่ตัดทิ่มผู้ค้าเอาเบี้ยไปปลูกใหม่อยู่ทางก่อกล้วยผู้ถ้ามันออกดอกแล้วผู้ค้าก็สิตัดทิ่มเบิดแบบนี้เนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้ให้น้ำนะบ่ได้มีน้ำกินเดี๋ยวจะค่ะเอาน้ำใส่ให้มันเต็มเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่ให้มันขาดให้มันอุดมสมบูรณ์พี่น้องเจ้าค่ะ นี่แหละก็คือรอบๆบ้านเนาะ ตัวบ้านก็บ่มีอย่างเจ้าค่ะมีหนึ่งมีสองห้องเนาะเจ้าค่ะห้องนึงเป็นห้องพระและอีกห้องนึงเป็นห้องนอนแล้วห้องข้างๆเป็นห้องน้ำเด้อจ้า เวลาถ่ายคลิปบายสีหรือว่าถ่ายคลิปอะไรก็จะถ่ายคลิปอยู่ใต้ตารางเฮือนนะคะนี่ ใต้ตารางเฮือนอยู่เตียงนี่แหละก็จีฮกๆจักหน่อยเด้อจ้า ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเจ้าค่ะเวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ยังบ่มีครัวพี่น้องเฮาก็พากันเฮ็ดกินอยู่ใต้นี่แหละ อยู่ใต้ตารางนี่แหละพี่น้องจ๋าเพราะว่าเฮายังไม่มีครัวเนาะ
เชียนตัดมันบอกคือมันคือแตกย บอมาเป็น
พาป้ามาดูต้นหมักหุงติ่งหมักหุงติ่งที่ดกมากพี่น้องจ๋า
แมน แมน
แต่ก็บดีนะ
หมักหุงติ่งที่ดกมากนี่
แต่นี่เอาไม้มันก็บอกเอาไม้ก็ได้
ปกติมันบ่เป็นมากพี่น้องจ๋า
โอ้ก็ไม้เสียบลูกชิ้นดิ ไม้อหย่างก็ได้เขาหรอ
บอแม่
ปกติมันบ่ออกมากและบัดนี้ไอเซียนก็ค่อยก็เลยเอาไม้ลูกชิ้นมาแทงมันจ้ะ
เอาลูกเอาลูกก็
เอามาแทงกกบักหุงนี่ นี่นี่นี่ไม้ลูกชิ้นเนี่ยมาแทงเสียบเข้าไปสองสามไม้พี่น้องจ๋า แล้วหมากมันก็ดกดกบัดนี้พูนะ
ก็นะพี่
ดกคนมากินอยู่นี่แหละใครอยากกินก็มาเอาไปใครอยากตำหน่วยซุกหน่วยดิบมาเอาไปได้เลยเจ้าค่ะ เนาะกสิปิดคลิปกับบักฮุงนี่แหละพี่น้องเจ้าค่ะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเจ้าค่ะ ขอบอกขอบใจเบิร์ดสุคูสุคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเจ้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า